ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรามาอยู่กับโรงงาน Southern Bamboo Furniture นะครับ ที่ปตท.ทุ่งหลวงของนายหัวเก๋นะครับ
ครับสวัสดีครับ
พอดีมานอนอยู่ที่นี่ แล้วปรากฏว่าเห็นไม้ด่าง เห็นไผ่ด่าง ช่วยเล่าหน่อยเหลาหน่อยว่ามันเป็นยังไงไอ้วงการนี้งานแบบนี้เนี่ย ลุงเองอยากได้ความรู้และอยากได้มุมมองเป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆก็มันเป็นเหมือนไม้ประดับอะครับผม ก็มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเล่นแบบ เหมือนพิเศษอะต้องใส่ไข่ก็คือเหมือนไม้ประดับเนี่ย ถ้าพอด่างแล้วมันมีความสวยมันมีเสน่ห์ของมันเองตรงหนึ่งก็คือเรื่องการขยายพันธุ์เรื่องยากความยากในการขยายพันธุ์ในการเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็หลงเสน่ห์ของมันอ่ะเพราะว่ามันต้องคอยลุ้นคอยอะไรอย่างเงี้ยด่างมันก็จะมีแบบ
ยาก
ตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จะ มีคนกลุ่มนี้
คุณมีเก็บอะไรบ้างมีกลุ่มกล้วย
จริงๆไม้ด่างผม เก็บทุกตัวเลย
เหรอ
ก็คือมันเหมือนความเพี้ยนของยีนอ่ะครับผมก็ คือกลายตอนเนี้ยไม้ทุกชนิดอ่ะมีด่างแต่มันจะน้อยหรือว่าใครเจอหรือว่าการผิดเพี้ยนเนี่ยพอเจอแล้วมีคนกลุ่มเล่นเขาก็จะมาขยายพันธุ์ก็ขายกันก็เหมือนไผ่ที่เกิดตัวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่า
ลุงจะคุ้นเคยกับไผ่แต่นี้อยากจะเรียนรู้เรื่องด่างก่อน
อ๋อครับ
ที่จะมาดูเรื่องไผ่เอาตรงนี้ก่อนที่ลุงเห็นเนี่ย
อ่า
อันนี้มันคืออะไรผมอยากจะแล้วมาดูไอ้นี้
อ๋อเนี่ยจริงๆมีทุกอย่างใกล้ตานีก็ให้ดูเลยก็คือแม้แต่ผักหวานก็ยังมีด่างแต่ผมว่าชอบ
ไปดู ผักหวาน
คอนเซปต์สวยกินได้ก็คือเนี่ยมันนอกจากเราแบบ ได้กินยอดได้ผัดยอดแล้วเนี่ยมันยังมีความสวยของมันอ่ะ
เขาเรียกว่าดูทางใจได้ด้วย
อ่า ใช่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 
และนี่อันนี้อะไรนี่อะไร
อันนี้น้ำว้าค่อมครับ
นี่นะ
น้ำว้าค่อมหรือว่าน้ำว้าเตี้ย
สมัยเมื่อก่อน
อ่า
ดังๆเท่าไหร่เนี่ย
ดังๆจะแพงนะ ตัวนี้ก็4-5 หมื่นอ่ะที่ผมขายได้ครับ
โอ
เนี่ยอย่างเงี้ย
้
แต่ถ้าแสงจัดอ่ะเขาจะด่างตอนนี้มันร่มๆอยู่ไงครับแสงมันจัด
มันยังไม่จัดเท่าไหร่
ใช่ใช่
แล้วเอาเปรียบเทียบหน่อยเมื่อกี้พูดถึงอันนู้นไปแล้วยังไอเนี้ยที่ว่าเมื่อกี้2-3
ด่างสวย
หมื่น เท่าไหร่นะ
ตัวนี้จะถูกกว่าค่อมครับน้ำว้าค่อม
อันนี้โดยประมาณเดี๋ยวนี้ก่อนโดยประมาณที่มีการซื้อมีการขาย
เพราะว่ามันง่ายกว่าขึ้นอยู่ความง่าย ครับหลัก 400-500รวมส่ง
400-500ได้รวมส่งอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ราคาใกล้เคียงกันครับ
อันก่ อน อันก่อนนี้ก็เป็นหลักหลายหมื่นเหรอ
ใช่ใช่ตัวนี้จะแพงกว่าเพราะมันยากกว่า
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณเท่ากันไหมเวลา
จะ ใกล้เคียงกันครับผม
ไม่ใช่อะไรเราว่ามันสวยต่อมาฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ
อ่าครับ